เนี่ย ของดี บอกต่อ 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 ค้างเทอเลอเด้อ บอกให้ฮู้เด้อ เนี่ย เพิ่มพลังงาน เพิ่มโปรตีน ให้สุขภาพร่างกายนะครับผม ของเฮา ลูกผู้ชายเสื้อไอ้แผน เดี๋ยวค่อยใส่นะครับผม ใส่น้ำร้อนก่อน น้ำสมุนไพร น้ำสมุนไพรใบเตย อย่าไปคิดว่าสมุนไพรอีหยังครับผม สมุนไพรใบเตยใส่เข้าไปนะครับผม ใส่หมากนาวบีบฮวดเข้าไป เนื่องจากอีหยังวะติ ดับกลิ่นคาวครับผม เนี่ยครับผม ใส่เข้าไปเลยครับ ใส่เข้าไปเลย มื้อนี้เฮาก็สิกินแกล้มกับกาแฟดำ เอ้ย คักขนาดครับผม ค้างเทอเลอครับ บ่เหลือ ตาใสเมิ่งเกิ่ง ตาค้างเลยครับผม เพราะว่ากาแฟดำเนี่ยเป็นตัวกระตุ้นได้ดีเป็นอย่างยิ่งนะครับผม ไข่สดไข่ลวกกะ เพิ่มโปรตีนให้สุขภาพร่างกายได้ดีเยี่ยม เอ้ย ความสุขที่หาได้ไม่ยาก ถ้าเราจะค้นคว้าหามัน นั่นคือสิ่งที่ดีต่อสุขภาพ ว่ากันไป